เล่นครัว คนเล่นครัว คนเล่นครัว ใครชื่อมาให้อ่ะ
ใครล่ะ ใครล่ะ จะใครล่ะ
ใครล่ะ
คิดตังค์เลยครับ ขอบัตรครับ ไปคิดตังค์ครับ ไปคิดตังค์
คนตั้ง
ซื้อไก่ตัวหนึ่งนะซื้อไก่อ๋ออันนี้ไม่ซื้อเหรอครับขอบคุณครับ
ให้ลูกค้าแล้วนี่ด้วย
ขอให้ลูกค้าด้วยกีวีเหรอครับโอเคครับวันเพิ่งมาส่งเลยใช่ไหมครับสดใช่ไหมครับ
อยากมาส่งนะ
โอเค อันนี้อะไรอ่ะซุปเหรอซุป เอ บี ซี อ่ะโอเค
พี่พี่
นี่คุณแคชเชียร์คุณต้อง
หมุนอีกทางครับหมุนอีกทาง
หมุนทางนู้นสิหมุนไปทางนู้นสิคิดตังค์หน่อยเร็วเนี่ยผ่านเครื่องสแกนยังไงเนี่ย ใช่ไหม
มีตรงไหม
เงินมาขาย
เอาลูกค้าจ่ายตังค์
ยังไม่เลิกออกจาก
ลูกค้าครับ ซื้อนมด้วยครับ
ลูกค้าขายของด้วยค่ะ
ลูกค้า ซื้อนมด้วยครับ
อ่ะคิดตังค์ค่ะทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดกี่บาทครับ
อ่ะเร็ว
มันเยอะไปเลยเยอะไป
อ่ะคิด
ก็นี่ไงยูก็ถือไว้นี่ไงยูไม่ต้อง
คิดตังค์ไงคะ
ด้วย
อ่ะมาให้นพรมานพรจะซื้อข้าว
เอามาให้ดู
คิดตังค์ให้ยูหน่อยคิดตังค์ให้ยู
คิดตังค์ให้ยูหน่อยครับ มา คิดตังค์หน่อยคะเอาระวังระวังเอาคิดตังค์มา
เอามาให้
โอ้โห ตื้อทีเดียวพอพี่สาย
ด้วยด้วยเอาส่งมา
อ่ะ
แล้วคิดตังค์หรือยังเนี่ย
เอามา สองอัน
อ่ะคิดตังค์ด้วยค่ะพี่สาย
ตืดก่อนตืดก่อนสิครับตืดก่อนตืดก่อน
เมื่อกี้ซื้อไปแล้ว
อ๋อเมื่อกี้ตืดไปแล้ว
อ่ะอ่ะนี่
โอเค
อ่ะตื้อไป
ยูยูรูดบัตรอะครับ
โอเค
เมื่อกี้ซื้อไปแล้ว
อ่ะยูรูดบัตรยูรูดบัตรก่อนจ่ายตังค์ก่อนรูดบัตร
ลูก โอ้ย
อ่ะรูดบัตรนะครับ อ่ะให้คุณลูกค้าเซ็นให้
อ้า หงออก
เรียบร้อยซื้อสองกล่องแล้ว
นม
ดูท่าทางแล้วแต่ละคนเนี่ย
โอ้ยร้านนี้ทำไมพ่อค้ามันเยอะอย่างนี้เนี่ย ไหน
ขายของ
โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอแคชเชียร์
ตะกร้าให้ลูกค้าใส่นะ
สมบัตินะตุ๊ดมังคุดพี่ตุ๊ดให้สุดเลยนะมังคุดอ่ะ
มาเอามาใส่ตะกร้า
เออ อืม
เอาอีก
คิดเงินยังไง กี่บาทครับพี่สาย
ลูกละเท่าไหร่คะ
ขายเป็นลูกเหรอมังคุดเนี่ย
ขายเป็นลูกค่ะลูกเท่าไหร่คะ
อ่ะให้อ้วนถือ จะหมดไหมเนี่ยวันนี้มังคุดลามไปถึง
ไม่บอกหรอก
ไม่หมดหรอก
เกรงใจทุเรียนไม่เอาทุเรียนมาวางด้วย
แล้ว อ่ะอ่ะพอยังมังคุดเอานมด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยกล่องนี้ด้วย
นมด้วยค่ะ
โอเคอ่ะอ้วนถือไหวไหมนั่นหนักนั่นน่ะ โอ้ ไม่ได้พี่สายมันต้องเป็นบัตรสีแดงอันนั้นเท่านั้น ใช่
ลูกค้าเสร็จแล้ว คุยลูกค้าเสร็จแล้ว
ลูกค้าเสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วกลับบ้าน ปั๊มที่จอดรถหรือยังคะปั๊มบัตรจอดรถหรือยัง
อย่างที่ขอเก็บได้จับ
ปั๊มเสร็จก็กลับอ่ะแล้วปั๊มบัตรจอดยัง
ฮะ มาจอดรถแล้วครับยุ
ได้กันแล้ว
โอเค
เจอแล้ว
อยู่ซอยไหนคะ บ้านบ้านยุอยู่ซอยไหน
ซอยไหนนะซอยนู้นซอยนู้น เอ้า
ใส่น้องครับ เดี๋ยวดูได้ได้
ไหนซอยถัดไปแล้วกันนะ
ยุทำไมเราเป็นแบบนี้ เราเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ
ตั้งกับคนอื่น
ได้เหรอยุ แล้วบัตรเครดิตอะบัตรเครดิตของใคร
ของแค่เดียว
ทุกอย่างเป็นของยุไปหมดเลย นะเอาให้หมดนะ ไม่หมดไม่กลับ บัตรเครดิตด้วยบัตรเครดิตด้วย
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ดูอาจจะมาด้วย โอ้ยดูเอาดูเอาเดี๋ยวดูเอาทั้ง
แล้วเอาตังค์แต่เงินสดแล้วไม่เอาบัตรเครดิตเหรอครับ
โอเค เอาไปดู
แล้วนมล่ะครับ
ค่ะ วันหลังเอาถุงมาด้วยนะคะลดโลกร้อน
บ้านอยู่ซอยไหนครับเฮีย ไป
ทำไมพระนี้ไม่ชอบใส่กางเกงกัน
ซุปเปอร์แมน
อุ้ยอุ้ยมีรถสไลด์นิดหน่อย <laughs> ถนนมันลื่นฝนมันตก
ฝนตก
ฝนตกถนนลื่น
ฝนตกขนม คงใจ